ใส่หัวมันแล้วจะตัดดีค่ะ นี่เห็นนะ นี่ มันเน่าเยอะเพราะว่าไม่ได้ขูดปีที่แล้วไม่ได้ขูดเยอะมากเลยนี่กองเสีย ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่ามันจะปีต่อปี ก็เลยไม่รู้ตรงนี้ค่ะ เนี่ยกองเต็มเลยเนี่ยกองเต็มเลยหัวมันมีแต่หัวใหญ่ๆปีที่แล้วคงจะใหญ่มากดูต่อนะคะ ดูต่อนะคะทำที่จะคิดยาวนิดนึงเห็นไหมหัวมันอ่ะ ปีที่แล้วนี่เองอันนี้เอาไว้ปลูกจะเก็บออกมาไว้ปลูกไอ้ยาอันนี้หัวเล็กหัวน้อยโอเคตากล้องดูอีกหน่อยนะคะนี่ไงโอ้โหปีที่แล้วนี่แสดงว่าดกมากนี่หัวมันไม่ได้กินไงปีที่แล้วไม่ได้ขุดไม่เข้าใจมันอ่ะนี่ไงไม่เข้าใจเรื่องมันเท่าไหร่นะเพื่อจะมาดูในคลิปมันก็เลยเข้าใจเรื่องมัน <laughs> บางทีก็อาศัยคนอื่นนี่แหละค่ะเขาบอกขุดปีต่อปีดูสิหมดยังยังงัดอีกหนูคิดว่าหมดหรือยังหมดโอ้โอ้โอ้หมดแล้วคิดว่าหมดแล้วนะโอเคได้แค่นี้ก็ยังดีนี่ไงคะนี่ไงคะปกติจะหัวใหญ่แต่มาขุดก่อนนี่คะเพิ่งจะออกมาหัวใหญ่มากกองไปเรื่อยๆเวลาเลยโอเคโอเคไหมอ่ะหลายๆพวงเถาเดียวกันโอเค <laughs> เห็นไหมโอ้ยเยอะมากหนักมากเลยหนัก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 โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบายสาธุสวัสดีมีชัยโชคดีมีชัยนะคะเนี่ยหัวเล็กๆนี่น่ากินโอเคมันฟันแล้วก็จะแจกเพื่อนนะคะใครมาก็ได้กินค่ะเนี่ยคนไหนมาได้ทานนะคะนี่ทำขนมได้อะไรได้เลยแหละนี่จะนึ่งกินค่ะนึ่งอันเดียวก็เหลือเฟือแล้วเห็นไหมสุดยอดเลยเห็นไหมคะเพียบเลยหัวเล็กหัวน้อยโอเคบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะสาธุนะคะ คุณก็จะนึ่งมันกินค่ะแล้วแต่จะทำขนมหวานก็ได้อะไรก็ได้ค่ะโอเคบ๊ายบายนะคะ อร่อยด้วยกัน โอเคค่ะบ๊ายบายเอาตากล้องจบหรือยัง โอเค ค่ะตอนนี้ขุดมันเสร็จแล้วก็จะปลูกมันลงไปในนี้แหละค่ะ ปลูกลงไปในนี้อันนี้นะคะมันนะคะแล้วก็ปลูกหัวมันลงไปทิ้งมันไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็อันนี้อันปีที่แล้วเลยค่ะของเก่าๆมัน ก็จะเน่า เน่าเป็นของไอ เป็นปุ๋ย แล้วแต่เขาจะขึ้น ของเก่านะเนี่ยหัวเก่ามัน ตรงนี้แล้วก็จะเอาตรงนี้ลงไป ถึงเวลาก็ขึ้นเอง เราก็กินอีกเนี่ยหัวมันนะคะหัวเก่ามันค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาหัวใหม่มันลงไปด้วย มันมีตัวแม่มันอยู่ นี่ ปลูกไม่ยาก นี่ก็เหมือนกันพบมันไป แล้วก็ทับๆกันขึ้นกันไป ปีที่แล้วไม่ได้ขุด ไม่เข้าใจมัน ตัวนี้เข้าใจมัน ไม่ใช่คนเก่งนะคะ บอกไว้เลยว่าไม่ใช่คนเก่งค่ะ ไม่ได้ศึกษาพวกนี้ อันนี้หัวกินได้อันนี้ไม่ได้ อันนี้กินได้ไหมนะไม่ได้ ฝังไปกับดินเหมือนเดิม เดี๋ยวมันก็เน่าเป็นปุ๋ย ไม่ได้ ค่ะ อันนี้ต้น รางจืด